แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับใครที่อยากได้เงินหมื่น อย่าลืมลงทะเบียนทางรัฐ สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันไหน ลงทะเบียนอย่างไร และตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ คลิปนี้มาอัปเดตคำถามเหล่านี้กันนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ หลังจากที่นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมายืนยันว่า โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะเริ่มดำเนินการสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการก่อน รวมจำนวน 14.5 ล้านคน โดยมาจากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.5 ล้านคน และกลุ่มผู้พิการ 2.2 ล้านคน โดยคาดว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีหลังวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไป ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลจะปิดลงทะเบียนในวันที่ 15 กันยายน 2567 โดยประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วสามารถเริ่มตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไปนะคะ จากนั้นรัฐบาลก็จะเปิดลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึง 15 ตุลาคม 2567 นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ท่านสามารถลงทะเบียนได้ด้วยวิธีการดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะคะที่แอดเอามาอัปเดต ส่วนรายละเอียดนั้นก็คือท่านจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาและทำการติดตั้ง แล้วก็กดลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ โดยภายในแอปก็จะบอกขั้นตอนต่างๆให้เราทราบนะคะ มาดูขั้นตอนคร่าวๆนะคะ 1. ดาวน์โหลดแอปทางรัฐ ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ 2. เข้าสู่แอปทางรัฐ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ 3. อ่านรายละเอียดเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์แล้วกดถัดไป 4. อ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวของโครงการ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกที่ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข แล้วก็กดปุ่มยอมรับ 5. อ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวของแอปนะคะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกที่ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขแล้วกดยอมรับ 6. กรอกเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูล 7. กรอกข้อมูลส่วนบุคคลคำนำหน้าชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนให้ถูกต้องแล้วกดปุ่มดำเนินการต่อ 8. อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า 9 จากนั้นนะคะวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบ เมื่อสแกนใบหน้าสำเร็จระบบก็จะนำท่านสู่ขั้นตอนถัดไป 10 หน้าจอจะแสดงผลระบบรับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้ว 11 นะคะ ระบบจะเริ่มทำการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน ในขั้นตอนนี้ผู้ใช้งานสามารถปิดแอปและกลับและเข้ามาตรวจสอบผลภายหลังได้ 12 เมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ก็จะมีกล่องข้อมูลแจ้งให้ผู้ใช้งานสร้างบัญชีผู้ใช้ ให้กดปุ่มสร้างบัญชีทางรัฐ 13 ตั้งชื่อบัญชีผู้ใช้ และรหัสผ่านในการเข้าสู่แอปทางรัฐ และกดปุ่มยืนยัน 14 ตั้งรหัสพินโค้ด 6 หลักสำหรับเข้าใช้งานแอปทางรัฐ และ 15 เมื่อสิ้นสุดขั้นตอนนี้จะถือว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเริ่มเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสิทธิตามเงื่อนไขโครงการนะคะ นี่คือ 15 ขั้นตอนสำหรับลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล10,000 บาท อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตามโครงการสำเร็จ สามารถรอติดตามสถานะการรับสิทธิ์ตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของท่านได้ที่ปุ่มตรวจสอบสถานะบนหน้าแรกของแอปทางรัฐ โดยจะได้รับผลการแจ้งสิทธิ์พร้อมกันในวันที่ 22 กันยายน 2567 และเมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้ว จะแจ้งว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จจะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 หลังจากนั้นก็รอผลแจ้งสิทธิ์พร้อมกัน 22 กันยายนนะคะ